สวัสดีครับทุกคนครับผม ToppJirayut นะครับ นี่ผมอยู่กับน้องหมาประจำ Bitkub เรา สอง ตัวนะครับที่ออฟฟิศตัวนี้ชื่อว่าพฤจินะครับ ตัวนี้ชื่อว่าตัวเล็กนะครับ เป็นน้องหมาพันธุ์ปอม สอง ตัว โอ้ <laughs> ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ พาน้องหมาสุดที่รักของทุกคนมาร่วมสนุกกันในงาน MAMAHRATHON ก็จะมีอีเวนท์ที่เกิดขึ้นที่มาวิ่งกับน้องหมาครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะมี side event นะครับอีกมากมายเลยที่เกี่ยวกับน้องหมานะครับ ก็รายได้จากการวิ่งครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการบริจาคให้กับมูลนิธิของน้องหมานะครับ แล้วก็จะมีผู้บริหารจาก Bitkub นะครับ มากันหลายท่าน มีทั้งน้องเบลวลิศลานะครับที่จะมาร่วมงานด้วยนะครับ มีทั้งวิ่งนะครับกับน้องหมาเนี่ยหนึ่งกิโลนะครับ หรือถ้าใครไม่มีน้องหมาก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ มีทั้งวิ่งแบบ ห้า กิโล แล้วก็วิ่งแบบ สิบ กิโลด้วย จำได้ สอง ปีที่แล้ว Bitkub ก็มี host ในการวิ่งมาราธอนไปแล้วนะครับ ที่มี เอ็น เอฟ ที เป็น Certificate ให้ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมลงในตารางของตัวเองไว้นะครับ จะเป็นงานใหญ่ที่ทุกคนมาร่วมสนุกกันของ Bitkub วันที่สถานที่เดี๋ยวทาง Bitkub เราจะประกาศให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ